สามชั้นทอดตะไคร้มันเยิ้มๆมาเสิร์ฟแล้วจ้า หมักสามชั้นง่ายๆแค่สองขั้นตอน จะอยู่หอหรืออยู่บ้านก็ทำได้หมด ทำไว้กินกับข้าวเหนียวยิ่งอร่อยเข้ากัน ไม่พอเจ๊หมูมาพร้อมน้ำจิ้มแจ่วรสเด็ดด้วย ไม่รอช้าเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนำหมูสามชั้นใส่ลงภาชนะผสม เทน้ำปลาลงไป คลุกเคล้าเล็กน้อยให้เข้ากัน เท่านี้จ้ะนำไปหมักทิ้งไว้ สามสิบ นาที ครบเวลาแล้วใส่แป้งทอดกรอบ น้ำเย็น จากนั้นคลุกเบาๆให้ทั่วทั้งชิ้น ใส่งาขาวเล็กน้อย คลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ เรียบร้อยแล้วนำไปพักไว้ก่อนนะ ทอดเครื่องเคียงกันต่อ ตั้งกระทะใส่น้ำมันรอให้ร้อน ใส่ใบมะกรูด นับวิในใจ หนึ่ง สอง สาม ตักขึ้นได้เลยจ้ะ ทอดเพื่อให้มีความกรอบเบาๆเท่านั้น ใส่พริกแดงจินดาลงทอด คนไปมานับในใจ สาม วิ ตักขึ้นได้เลยจ้ะ ตามด้วยตะไคร้โขลกหยาบ เจ๊หมูจะนำตะไคร้ไปหั่นทอดและนำไปโขลกจนได้เป็นเส้นแบบนี้นะจ๊ะ คนไปมาจนตะไคร้เป็นสีเหลืองทอง ก็นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันไว้ได้เลยจ้ะ ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำมัน นำสามชั้นที่หมักไว้ลงทอดต่อได้เลย เปิดไฟกลาง รอจนสามชั้นสุกด้านหนึ่ง แล้วค่อยพลิกอีกด้านนะจ๊ะ สังเกตให้สีของสามชั้นเหมือนสีกล้วยแขกก็ใช้ได้แล้วจ้ะ นำขึ้นสะเด็ดน้ำมันรอไว้นะ เรียบร้อยแล้วเรานำมาหั่นกันค่ะ หั่นระยะชิ้นไม่ต้องใหญ่มาก เวลานำไปเรียงใส่จานจะได้สวยงามน่าทาน หนังของสามชั้นจะกรอบนิดๆ เนื้อด้านในไม่แห้งเกินไปน่าทานมากเถอะ เท่านี้ก็พร้อมทานจ้าเมนูสามชั้นทอดตะไคร้ลองทำตามเจ๊หมูกันเลยนะทุกคนใครสนใจสินค้าเจ๊หมูทั้งจับยวน ผัดไทยและขนมจีนหมูหิว ทัก inbox เพจหรือ add ไลน์ ไอ ดี แอดหมูหิวมาได้เลย เจ๊หมูรับสมัครตัวแทนด้วยนะจ๊ะ